พัทยา เมืองท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร เมืองที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและความสนุก แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม สถานที่พักผ่อนทั้งกลางวันและกลางคืน วันนี้เรามีเพื่อนใหม่ที่จะช่วยให้การเดินทางท่องเที่ยวในพัทยาง่ายขึ้นกว่าเดิม เก็บกระเป๋าเตรียมตัวมุ่งหน้าสู่พัทยา แต่ก่อนออกเดินทาง พัทยาตรงไหนรถติด ฝนจะตกหรือเปล่า ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป เพราะวันนี้สามารถเช็คการจราจรแบบเรียลไทม์ เช็คได้ทั้งสภาพอากาศ และเส้นทางที่สะดวกที่สุดได้ง่ายๆ อย่างสบายใจในมือถือ ด้วย ไลน์ แอด pattayaconnect นอกจากนี้ยังมีข้อมูลที่น่ารู้อีกมากมาย เช่น ข่าวสารประจำวัน บริการช่วยเหลือประชาชน ข้อมูลราชการเบื้องต้น สายด่วน หนึ่งสามสามเจ็ด สำหรับติดต่อในกรณีฉุกเฉิน การจองคิวทำฟัน โปรแกรมตรวจสุขภาพ การบริการ e-payment การชำระค่าธรรมเนียม บริการสะดวกสบาย เรื่องการแจ้งยอด สามารถเช็คข้อมูลได้ ไม่ต้องรอเอกสารการประเมิน กล้องวงจรปิดกว่า สี่ร้อย ตัวทั่วพัทยา ให้คุณดูภาพสดได้แบบเรียลไทม์ ไม่ว่าอยากจะรู้ว่าการจราจรบนถนนเส้นไหนติดขัด หรือมีฝนตกหนักจุดไหน คุณสามารถเช็คข้อมูลเหล่านี้ได้ง่ายๆ จากมือถือของคุณ ไลน์ แอด pattayaconnect ช่วยให้การเดินทางของคุณสะดวกสบายและปลอดภัยยิ่งขึ้น ไม่มีใครอยากติดแหงกในรถนานๆ แค่มี ไลน์ แอด pattayaconnect คุณก็สามารถเลือกเส้นทางเลี่ยงรถติดได้ง่ายๆ ให้ทุกการเดินทางของคุณราบรื่น รวดเร็ว และไม่เสียอารมณ์ เที่ยวได้แบบฟินๆ ตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง เพลิดเพลินไปกับพัทยาได้เต็มที่ ไม่ต้องกังวลเรื่องการจราจรอีกต่อไป เที่ยวไปหิวไปไม่ต้องห่วง พัทยามีร้านอาหารอร่อยๆ ให้คุณแวะเติมพลังอีกเพียบ พร้อมเดินทางต่อได้อย่างสบายใจ ไม่รู้จะกินอะไร รอบตัวใกล้ๆมีร้านไหนบ้าง ไม่ต้องกังวล เพราะ ไลน์ แอด pattayaconnect แนะนำได้ทุกอย่าง ทั้งสถานที่ท่องเที่ยว ที่พัก ร้านอาหาร จนถึงเส้นทางการเดินทาง ครบจบในแอปเดียว เช็คสภาพอากาศและคุณภาพอากาศได้ง่ายๆ ด้วย ไลน์ แอด pattayaconnect เพื่อความแน่ใจให้ทุกแผนการเดินทางท่องเที่ยวของคุณไม่มีสะดุด นอกจากดูพยากรณ์อากาศแล้ว คุณยังสามารถเช็คสภาพอากาศแบบเรียลไทม์ได้ด้วยกล้องวงจรปิด จุดไหนฝนตกหรือไม่ตก ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว ทำให้การเดินทางของคุณราบรื่น และพร้อมลุยทุกสถานการณ์ จุดหมายที่สวยงามรออยู่ข้างหน้า ไลน์ แอด pattayaconnect ช่วยให้ทุกการเดินทางของคุณง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศสวยๆ ลิ้มลองอาหารอร่อยๆ หรือหาที่พักดีๆสักแห่ง แอปนี้รวมทุกสิ่งที่คุณต้องการในพัทยา ให้คุณเที่ยวได้แบบครบครันและสบายใจ เหมาะสำหรับทั้งคนพื้นที่และนักท่องเที่ยว นอกจากนี้สำหรับสายเที่ยวสายกิจกรรม Line at pattayaconnect มีปฏิทินท่องเที่ยวเมืองพัทยาที่ช่วยให้คุณ plan ทริปได้ตลอดทั้งปี อาทิ เทศกาลดนตรีสุดมัน การแข่งขันกีฬาหลากหลายประเภท เทศกาลพลุนานาชาติ วันสำคัญต่างๆ ตั้งแต่ต้นปีจนถึงงานเขาดาวน์ส่งท้ายปี แอปเดียวครบทุกข้อมูล ทำให้คุณไม่พลาดทุกความสนุกในพัทยา Line at pattayaconnect ตัวช่วยที่ทำให้ทุกการเดินทางในพัทยา สะดวก สบาย และสนุกสนานมากขึ้น พบกับประสบการณ์ใหม่ได้ง่ายๆ มาเที่ยวพัทยากันเถอะ เพราะพัทยามาได้ทุกวัน